ภาพจากกล้อง Huawei Pura 80 Pro กับภาพจากกล้อง Full Frame ตัวไหนจะเจ๋งกว่ากัน ไปดูกันครับ พี่เล้งก็จะเริ่มจากเลนส์วายของกล้อง Huawei ก่อนนะครับ ซึ่งในกล้อง Full Frame พี่เล้งก็จะใช้เลนส์ สิบเจ็ด สี่สิบ ครับ แล้วปรับไปที่ระยะ สิบเจ็ด มิลนะครับ ลองดูภาพที่เกิดขึ้นจากทั้งสองกล้องนี้นะครับ ทีนี้ไปที่ระยะ หนึ่ง เอ็กซ์ ของ Huawei กันนะครับ ส่วนกล้อง Full Frame ยังใช้เลนส์ตัวเดิมครับ คือ สิบเจ็ด สี่สิบ ส่วนระยะจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ มิลครับ ภาพที่ได้ก็จะเป็นแบบนี้ ทีนี้ระยะ สอง เอ็กซ์ เนี่ยก็สารภาพครับ พี่เล้งลืมกดถ่ายภาพมานะครับ เพราะฉะนั้นคือเราจะข้ามไปที่ สี่ เอ็กซ์ เลยนะกันนะครับ สี่ เอ็กซ์ เนี่ย สิบเจ็ด สี่สิบ เอาไม่อยู่นะครับ ต้องเปลี่ยนเลนส์เป็นเลนส์ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบห้า มิลนะครับ และภาพที่เกิดขึ้นก็จะเป็นแบบนี้ จากนั้นไปที่ระยะ สิบ เอ็กซ์ นะครับ ซึ่งระยะ สิบ เอ็กซ์ ของกล้อง Huawei เนี่ย พอมาเทียบกับกล้อง Full Frame นะครับ ก็ไม่สามารถใช้เลนส์ระยะ ยี่สิบแปด เจ็ดสิบห้า ได้นะครับ ต้องเปลี่ยนเป็นเลนส์ tele ครับ ก็คือเป็นเลนส์ เจ็ดสิบ สองร้อย ครับ และถึงแม้พี่เล้งใช้ระยะ สองร้อย มิลเนี่ย เพื่อนๆก็จะเห็นว่าระยะของภาพก็ยังแคบไม่เท่าระยะของเลนส์ สิบ เอ็กซ์ ของกล้อง Huawei ครับ และนี่คือภาพที่เกิดขึ้นจากกล้องมือถือและก็กล้อง Full Frame ครับ เพื่อนๆชอบภาพจากกล้องตัวไหนก็อย่าลืมมาบอกพี่เล้งด้วยนะครับ ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดเซฟคลิปไว้ด้วยนะครับ